สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราอยู่กันที่งาน Tilog Logistix ครั้งนี้ถือว่าเป็นมหกรรมที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ในวงการโลจิสติกเลยนะคะ งานจัดขึ้นวันนี้เป็นวันแรกตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า ช่วงเวลา สิบ โมงถึง หก โมงเย็น วันหยุดใครหยุดวันไหนบ้างวันเสาร์นี้หยุดมานะคะ หรือว่าเลิกงานแล้วก็รีบมาหากันนะ ตอนนี้ค่ะที่อยู่ที่หน้าฮอเก้าสิบแปด เดินทางง่ายมากเลย ถ้าหากว่าคุณเดินทางมาในช่องทางของ บี ที เอส นะ เดินเข้าฮอมาจะเจอฮอเก้าสิบแปด เป็นฮอแรก เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ว่ามีบูธกิจกรรมอะไรบ้าง ตามมาเลย พอเข้ามาภายในงานนะคะ ก็จะเจอบูธกิจกรรมเยอะแยะมากมาย แต่ละบูธค่ะเขาก็นำไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกหรือว่าจะเป็น cargo solution ต่างๆ มาในงานนี้เยอะมากๆนะคะ แล้วพอเรามาถึงในโซน D ค่ะ ก็จะมีหนึ่งบูธที่เป็นทีเด็ดในงานนี้ตามมาเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะบูธ CTT Logistics นะคะ ต้องบอกว่าเขาเนี่ยให้บริการด้านโลจิสติกแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีน จีนมาไทยหรือว่าไทยมาจีนมาที่นี่ตอบโจทย์มาก ๆ ด้วยประสบการณ์นะคะที่ดูแลคุณลูกค้ามาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เขายังมีบริการ Fulfillment ด้วย ใครที่สั่งสินค้ามาแล้ว เฮ้ย ไม่มีโกดังเก็บของอ่ะ จะไปเช่าโกดังมันก็แพง เราจะไปจ้างลูกน้องในการจัดส่งสินค้ามันก็แพงค่ะ บริการแบบ Fulfillment เนี่ยตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าได้อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บสินค้า แพ็คสินค้า แล้วก็ส่งสินค้าครบจบที่นี่ที่เดียวกับ CTT Logistics ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ต้องขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารของ CTT Logistics ทุกช่องทางเลยนะคะ กดเลยกดเลย